อรุณสวัสดิ์วันที่หกของ COVID Story นะครับ ตอนนี้ก็นั่งตัดงานอยู่ ตื่นมานั่งตัดแต่เช้าเลย เพราะว่าของวันที่สี่ยังตัดไม่เสร็จเลยครับ ต้องรีบตัดเดี๋ยวลงไม่ทัน ก็หวัดดีปีใหม่ไทยนะครับ ตอนสงกรานต์แล้ว ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ตอนนี้เอารถมาซ่อมที่อู่ช่างนะครับ อยู่ๆก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ถ้าไม่มีรถก็ไปซื้ออะไรกินไม่ได้นะ เราก็ต้องมาซ่อมรถให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะใช้ได้ไหม ผมมาแวะซื้อน้ำชากินนะครับ เดี๋ยวเดินกลับบ้านครับผม เดี๋ยวเดินกลับบ้านนะครับ มอไซค์รอช่างซ่อมแล้วค่อยมารับอีกที
วันนี้โดดเชือก มาทำไมร้อยทีแล้ว วันนี้เอาสักห้าร้อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพักก่อน โอเคโดดเสร็จถ่ายด้วยทีมา มาดูกันก็ออกทุกวันนะ แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดู เห็นปะ ตัดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ของวันที่สี่ อืมกำลัง render เลย โอ้ย ยังไม่กินข้าวเลย นอนก็ยังไม่ได้นอน ไม่รู้ว่าจะนอนหรือกินข้าวก่อนดี งั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ทำอะไรต่อเดี๋ยวถ่ายให้ดู
ก็ถึงบ้านแล้วนะครับ ดู รอดฉิวเฉียดนะครับผม ปิดบ้านมืดเลยครับ เพราะเดี๋ยวฝนสาด เอาไว้ วันนี้ก็ สรุปคือวันนี้เราไม่ทำอะไรดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนมันตกด้วยเราอาจจะนอนเฉยๆไม่ทำอะไรครับ วันนี้พักผ่อน ให้มันเป็นวันที่พักผ่อนแบบหลับทั้งวันดีกว่า แล้วก็เรื่องรถก็ผมฝากเบอร์ฝากอะไรไว้เดี๋ยวเขาคงจะโทรมา มันสตาร์ทไม่ติดไม่รู้ทำไมคือตอนแรกกะว่าเดี๋ยวออกไปซื้อข้าวกินกัน พอสตาร์ทปุ๊บเฮ้ยไม่ติดสตาร์ทเท้าก็เฮ้ยไม่ติด ทำไมต้องเฮ้ยด้วยวะเฮ้ยเออไม่เป็นไร ก็เลยเข็นนะครับโอ้โหนะไกลมากไกลอยู่เฮ้ยก็ประมาณแบบ เกือบเกือบกิโลอ่ะเข็นไปอ่ะไม่ถึงหรอกเกือบ โอเคครับวันนี้ อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ตอนสุดท้ายนะเฮ้ยแต่ยังอาจจะไม่ปิดคลิป เอาไว้เดี๋ยวไปเจอกันว่าหลังฝนจบไปแล้วเนี่ยเราจะต้องทำอะไรกันหรือเปล่าไป
ว่าจะออกไปข้างนอก ไปหาที่ถ่ายรูปเล่นอยู่บ้านน่าเบื่อ สรุป ฝนตกครับ
เฮ้ย
ดีจริงๆ แต่ก็ดีนะฝนตก อากาศจะได้เย็นบ้าง โคตรร้อนในช่วงนี้ <sighs> ตัดงานต่อครับ บ๊ายบาย
นี่เราทำข้าวเสร็จแล้วนะครับ แต่จะมาให้แนนทายว่าเราทำเมนูอะไรนะ มาแนน แนนคิดว่าอันนี้เป็นอมทำอะไร
ดูหน้าเขา
ไม่คิดว่าอันนี้อมทำอะไรเร็ว
เอาไม่เอา
เอาเอาตอบก่อนวันนี้อมคิดว่าอมทำเมนูอะไรมาให้กิน
ข้าวผัดไข่
นายคิดว่าอมตั้งใจจะทำเมนูอะไรตอนแรก
ไข่ดาว
<laughs> คือตอนแรกอมจะทำไข่เจียวหมูสับ ใช่ป่ะเราก็ใส่หอมใส่อะไรอ่ะเหมือนมันเยอะเกินไปอ่ะ แล้วพอลงกระทะปุ๊บ มันไม่เป็นใบอ่ะทุกคนไข่มันไม่เป็นใบอ่ะ ด้วยความที่แบบฉลาดไงไหวพริบเราดีอ่ะก็เลยเอาข้าวใส่ไปแล้วก็ผัดเลยนั่นแหละอร่อย อ่ะลองกินให้ดูหน่อยคำหนึ่งกินให้ดูเลย เอาดูดิ เป็นไงครับ
ไข่หอมไหมเหรอ
ใช่ใช่ อ่ะเท่าไหร่ให้กี่ดาว
ไข่หอมแดงด้วยเหรอ
ก็ไข่เจียวหมูสับมันก็ต้องมีหอมสิ
อ๋อไม่ใส่หมูสับไปไหมคิดว่าใส่มาเนี่ยค่ะ
เออ เป็นไงอร่อยปะ
อืมอร่อยแท้
<laughs> โอเคไว้เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับ ก็ขอจบ เอ่อ day หกไว้เท่านี้นะครับ เป็นวันนี้เป็นวันที่ชิลมากเพราะว่าฝนตกแล้วก็ผมไปเอารถมาแล้วตอนสองทุ่ม ปัญหาคือปุ่มสตาร์ทมัน เอ่อขั้วมันไม่ติดกันครับ
โอมนะต้องกดอะไร
ก็เลยช่างก็เลยเอาแก้ให้
ติดเชื้อหรือเปล่า
โอเคครับ งั้นเจอกันครับ
โอมหนูติดเชื้อเออ
กาติดติด
โอมหนูติดเชื้อหรือเปล่า
ไม่ได้ติดไม่ได้ติด เดี๋ยวยิงเพื่อนนะเพื่อนจะตายละโอเคครับ เจอกัน พรุ่งนี้